Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับ วันนี้เราในการ KaneOver Cast Gaming พบกับผม KaneOver อีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาใน Minecraft Hardcore 1.9 part ที่ 7 นะครับ มาต่อกันเลย โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาให้อาหารวัวกันนิดนึงนะครับพอดีว่า มันไม่ค่อย มันไม่ได้ทำกันบ่อยนะ ขออีก2ตัว เฮ้ยมันก็แหลกว่ะแหลก ปั๊มลูกนะครับเขาเรียกว่าวิธีการปั๊มลูก ใครอีกตัวหนึ่งผู้โชคดี เร็วๆกันซะ โหแบบ สุดยอดอะผมลง texture pack ใหม่นะฮะ โอเค วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ อุปกรณ์ยังไม่พอครับ ถ้าผมจะทำโต๊ะอะไรนะเขาเรียกว่าโต๊ะอะไรวะ โต๊ะ achievement table นะหรือชั้นหนังสือนะผมจะพูดที่ยาวไหมเนี่ย อุปกรณ์คือ เอ้ามันก็พอนะวะ เอาไม้มา ไม้เบิร์ส โอเค แล้วก็หนัง ไปฆ่าวัวสักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาจะขึ้นไปทำไมเนี่ย ถ้าพอก็ อาจจะพอนะ ไม่พอก็ไม่พอนะครับ Nether นี่เรายังไม่ได้ไปนะตั้งแต่ part 5นะ ไม่ได้ไปเลยนะครับ วันนี้ก็20นาทีเหมือนเดิมนะไม่รู้ว่ามันจะ ผมก็ไม่ได้นับอ่ะไม่รู้อ่ะเมื่อกี้มันกดถ่ายตอนวินาทีที่เท่าไหร่ เลยไม่ได้ตัดนะครับ ผมจะกะด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ จะได้หนัง มาเดียว อาจจะเป็นผู้โชคร้าย เราจะไม่เอาตัวลูกมันนะครับเพราะว่าตัวลูกมัน เสียงผมก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะพอดีว่า ผมเปลี่ยนหูฟังใหม่แล้วก็ไมค์ใหม่หมดเลยนะครับส่วนไมค์เก่านะทิ้งแล้วนะไม่ได้ทิ้งดิเอาให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนที่เขายังไม่มีนะครับเพื่อนผมก็แคสเกมเหมือนกันนะครับ โอเคนั่นเป็นหมกอุ่นอะไรอยู่ตรงนั้นวะ สุดยอดนะบ้านหินเนี่ยเจ๋งดีนะ เขาบอกว่าหินมันสวยดีนะหิน cobblestone เนี่ยที่เขาทำมาเนี่ย นะครับ โลกอยู่ในโลกสี่เหลี่ยมที่แท้จริงนั่นเองนะครับ เอาหนังมานะครับเอามาให้หมดเลย5อันก็ดี โอเคเราจะมาทำเอาทั้งหมดไว้5อันเลยเอ้ยมันต้องทำกระดาษก่อน ก๊อปมาทั้งหมดเลย ว่าตอนนี้เราจะต้องใช้ กระดาษเยอะนะครับ พอ5ป่ะวะ5พอดีเลยวะ โอ้ ก็ขาดอีก เท่าไหร่วะนางเนื้อนอน ก็ขาดอีกหลายอันพอสมควรนะครับ ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับพอดีว่า เป็นไม้ใหม่แล้วนะครับ ต้องพูดดังๆหน่อยนิดนึงนะครับพูดดังๆหน่อยนะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมอ้าว มาได้ไงวะอ๋อหยิบมาจากตู้เมื่อกี้ไม้ไม่พอครับ ไม้ birch นะครับ ไม้ birch เอามาสัก2 อันพอ ไม่ต้องเยอะนะครับ สักครู่ครับแป๊บนึงคันจมูกโอ เค ได้มา2 อันเหมือนเดิมครับเหมือนจาก part ที่แล้วเลยนะครับ อ๋อวางผิดอีกโอ้ยเจริญ เนี่ย โอเค โอเค ฉันหนังสือเรียบร้อย ไปเก็บพวกอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเนื้อไม่ได้กินนะครับโอเค วางตรงไหนก่อนดีอะ9 เอ้ย8นี่วะ วางตรงไหนก่อนดีวะ บุก วางตรงนี้ก็แล้วกันนะ โอเค วันได้เลเวลอะไรวะตอนนี้ผมเลเวล22เดี๋ยวอ๋อ pickaxe ได้เลเวลอะไรวะ10สูงสุด11หรือเปล่า สูงสุดก็น่าจะ11นะครับแต่เรายังไม่ได้ enchant นะครับ แล้วเราก็จะไม่ enchant จนกว่ามันจะได้เลเวล30นะครับเลเวล22อยู่เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคถ้าคลิปมันยาวไปผมบางคลิปยาวยาวก็ดีเลยครับ อ้าวเป็นหาอะไรเนี่ยลงไม่ได้จะขุดเหมืองก็ลงเหมืองไม่ได้นะครับ นะผมขอดูโมเดลนาฬิกาหน่อยก็เหมือนเดิมนะโมเดลนาฬิกา ลงกูจะลงเหมืองเลย ทำไมลงไม่ได้วะ ได้แล้ว จะปิดดีไหมปิดดีกว่านะครับ โอ้อันนี้เป็น stone นะครับ stone ทั้งหมดเลยนะครับเป็นลา stone นะครับ เป็น stone ทั้งหมดนะครับต้องพูดดังๆนะครับเพราะคุณผู้ชมจะไม่ได้ยิน pickaxe โมเดลอะไรทำใหม่หมดครับอันนี้ก็เป็น ไอ้ texture pack dragon อะไรเนี่ยนะ dragon charge อะไรคนนี้อะไรของมันนี่แหละไม่รู้นะ แล้วก็ชาร์จหลังจาก part ที่แล้วตรงนี้เราเจอเหมืองนะเพราะยังไม่สิ้นสุด ที่เราจะขุดเหมืองนะครับ นะผมสิ้นสุดตรงนี้ใช่ปะ จะปักท็อตไปอีกนะครับ ตรงนี้จะ redstone เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มีน้ำนะครับ มันอาจจะมี creeper ก็เป็นได้นะครับเราจะไม่ขุดนะ เราจะขุด ตรง ทองนี่สามารถนำมาทำเป็น ทางที่ผมขุดไว้นะครับ เป็นทางแนว แนวไงวะ แนว3x3นะครับ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าให้ขุด 3x3 จะเจอเพชรเร็วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ เรามาขุดกันต่อนะครับ redstone ขุดนะครับ ถ้าแหลกนี่แหลกก็ขออภัยกันสักรอบนะครับ จะลงเกมใหม่แล้วนะจะไม่ได้จะลงดิจะ cast เกมใหม่แล้วนะเป็นเกมแนว บอกไปแล้วนะครับเนี่ยจะ cast วันนี้แหละ cast Minecraft เสร็จ นะครับ cast Minecraft เสร็จก็ cast Minecraft เสร็จก็ cast เลยนะครับอย่าไปรอนะ โอดคืนไว้ด้วยไม่งั้นแบบ มอนมาอะไรเงี้ย มอนมาครับ monster มา นี่ครับ เอ้าไปรู้ได้ไงวะ อ้าว ขอเมาส์นี่ ไอตัวเมาส์ผมที่ผมเล่นน่ะผมก็จะซื้อใหม่เหมือนกันนะ ไอหูฟังนี่ผมซื้อใหม่แล้วเป็นรุ่น ไม่แพงมากนะก็200กว่าบาทเองนะ ไม่ต้องเอา 3,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000หรอก เป็นรุ่นหมาป่านะครับ มันเขียนว่าอะไรวะ No N U B W O อ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> ถ้าคลิปมันถึง30นาทีก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ขออภัยทำไมฮะยิ่งนานยิ่งดีนะ อ๋อ มีคน เพื่อนผมมันบอกมา มึงขุดอย่างนี้มันเบื่อหาทำอย่างอื่นเนี่ยดีไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะไป Nether ก็ ไม่กล้าไปนะครับ ไปหาอันเนี้ย Nether เหรอไปหาอะไรนะ ปราสาท Nether นะฮะผมว่ามันไกลพอสมควรนะไม่อยากไปเลยเร่งแล้วแม่งยิ่งแบบ ไอคอมผม lag ๆนะฮะ โอ้แม่งยิ่งไม่กล้าไปเลยนะ ทำไมมาแหลกอย่างนี้เนี่ย โอเค pickaxe จะพังแล้วจ้า สำรองมาหนึ่งจ้า แตกจนได้ ไอ pickaxe diamond นี่ผมเอามาขุดอะไรนะ แบบกันเจอ แบบขุดพวกแร่อะไรเงี้ย pickaxe เหล็กก็ขุดได้ผมรู้ว่ามัน ไม่เชี่ยวชาญนะมันไม่เร็ว มันไม่รัวๆนะ ถ้าผมพูดเบาไปขออภัยด้วยนะฮะพูดดังสุดแล้วนะ พูดดังสุดแล้วเนี่ย พอดีว่ารบกวนคนข้างบ้านเรานะ เลยพูดเบา นะครับ พูดดังก็พูดดังได้นะครับ ตั้งแต่ขุดมานี่ ยังไม่เจออะไรเลยวะ เจอดินอะตอนแรกอะเจอดิน แต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไร ผ่านมาฮะผมเดาๆนะตอนนี้ ผ่านมาประมาณ10 นาทีกว่าๆนะฮะ เดาการเดาขั้นเทพต้องผมไว้ใจผมนะครับ ถ้า ผมจะถามคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าเสียงไมค์มัน เบาไปนะครับผมจะเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ นี่อย่าลืมเมนกันด้วยนะครับถ้ามันเบาไปนะครับ ให้บอกไหมครับว่าปัจจุบันผมเล่นเกมอะไรนะไม่บอกดีกว่านะ ไม่บอกนะครับไม่บอกนะบอกที่ไม่บอกดีกว่านะ ปัจจุบันผมเล่นเกม อะไรดีวะ อะไรดี Unturned นะครับ เล่น Unturned นะรู้จักกันน่าจะรู้จักกันนะเป็นเกมฟรีใน Steam นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้พวกโหลดของเถื่อนเนี่ยมันจะโหลดมาทำไมนะ โอ้เจทอง ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกโหลดของเถื่อนเนี่ยมันจะโหลดมาทำไมนะทั้งที่มัน เป็นเกมฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมายนะครับนอกจากคุณจะเติมโกเท่านั้นนะถึงจะเสียตังค์นะครับ สามารถซื้อ Steam Wallet ได้นะฮะ Steam Wallet คือกระเป๋าตังค์ Steam นะ เฮ้ยแล้วถ้าผมเจอทองนั้นผมจะเอาไปทำอะไรกับเปิลโกเหรอ โอ้จะได้ไป The End ไหมนะ จะได้ไป The End ไหมนะ ได้ไปก็ถือว่าโหดแล้วนะถ้าได้ไป The End อะ โหดสัตว์รัสเซีย บอกเลย ดาดา ทำไมแหลกจังวะ โอเค ถ้าได้ไป อะไรวะ ดีนะโหแบบ จะเหลือเชื่อมากนะผมจะตายก่อนหรือเปล่านะ ดีไอ Enderman ตีตายนะโอ้ก็จบนะ อ่ะเจอโคเจอดินด้วย อาจจะเหล็ก ไอที่มันเป็นแท่งดาบๆนั้นเหล็กนะฮะอย่าเข้าใจผิดกันนะว่ามันเป็นขุดมาแล้วมันจะเป็นดาบนะทุยไม่ใช่ แถวนี้ไม่ต้องมีอะไรแน่ๆว่ะ กูก็อยู่ Y11 นะ คือก็อยู่ Y11 คอมก็เริ่มหลอนแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดๆแล้วเที่ยงคืนนะครับ ซอมบี้ตึมนะครับ เด็กนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าชุดเกราะยังไม่เต็ม <laughs> ชุดเกราะเต็มแล้วเอ้ย บอกแล้วบอกแล้วอย่าตกใจนะครับเจอจนได้นะครับ บอกแล้วครับมา Y11 ยังไงก็เจอครับ มากกว่า3 เม็ดนะ ต้องมากกว่า3 เม็ดนะ บอกเลยนะครับ ต้องมากกว่า3 เม็ด มากกว่า3 เม็ดจริงด้วย รวมมาอยู่ที่บ้านเป็นเท่าไหร่วะ ไอ้8 อัน รวมอยู่ที่บ้านเป็น9 อัน วายทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ ทำชุดเกราะแม่ง โอเค บอกแล้วมันต้องเจอนะ ไม่เจอให้มันรู้ไปนะครับ พี่ต้องอดด้วยนะครับ เพราะนั้นมอน เกิดอย่างแน่แน่เนี่ยอย่างแน่แน่วะอย่างแน่แท้นะครับ โอเค เราเจอเราทำภารกิจสำเร็จแล้ว เจอ diamond 8 อันนะฮะโอ้โหเจอ coal อีก2 อัน4 อันนะครับ โหนี่สำคัญนะ ใครว่าไม่สำคัญนะครับสำคัญนะ ผมปลดล็อก achievement เฮ้ยไม่ใช่ ผมปลดล็อก achievement diamond ยัง Diamond to you นี่คืออะไรวะ Diamond to you The Taro Diamond อันนี้ทำดาบ Diamond นะ ตัว Enchantment Table ทำแล้วครับ เจอ Diamond ได้แล้ว Obsidian อะไรนะ วีเนี่ยทำแล้ว เหลือแค่เอาอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเอา อะไรจากแก๊สอะพอฆ่าแก๊สเสร็จแล้วมันจะมีเม็ดอะไรไม่รู้อะอันนี้เอาจากแท่งบริชนะครับ ฆ่าแล้วมันจะได้นะครับ อันนี้เป็นตกปลานะครับ แล้วก็ทำรางรถไฟนะ อ่ะ ทำธนูนะครับ โอ้หลายอย่างนะครับ achievement ไม่ดูละ มาเล่นโหมด hardcore นี่จะดู achievement เด็ดขาดนะครับ มันปวดหัวครับ กูนี่ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกนะ เต็มบ้านแล้วนะ ขุดๆไปงั้นเลยนะ เยอะเยอะแล้วนะมึงเยอะแล้วนะ เมื่อไหร่มึงจะหมดอ่ะ อ้าวไม่หมดอีกอ้าวอ้าวอ้าวหมดแล้วนะ ปกติของคุณ อ๋อ หลอนหลอน แผบ ซอมบี้ไม่น่าเกิดนะครับ ถ้าคุณวางไว้สองช่องเงี้ยซอมบี้เกิดแน่นอนนะครับคุณต้องวางซิกแซกนะครับ ซอมบี้มันจะไม่เกิดนะครับ หรือทำวิธี ง่ายๆนะครับ คิดว่าซอมบี้มันจะไม่เกิดแน่นอนนะ ทำยังไงก็ได้ฮะแม่งซอมบี้ไม่มีที่ยืนนะ แค่นี้ครับ ไปขุดต่อ อ๋อมีรู คันหูไม่รู้เป็นอะไรคนละอันนะครับ โอเคถ้าเสียงผมเบาอีกแล้วนะครับ ทำไมผมถึงรู้ว่าเสียงเบานะครับพอดีว่าทดสอบมาแล้วนะครับ แบบมันใกล้ มันไกลมาจากปากผมอะท่านผู้ชมเคย แบบไมค์มันใกล้มาจากปากผมอะเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ตรงด้านล่างกันนะด้านล่างคลิปตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่ถือ pickaxe อยู่เนี่ยนะ มันจะทิ้งรูปไว้แล้วกันนะ ไมค์แบบไมค์ มันผมคือผมซื้อมาผิดอะ พูดง่ายๆคือผมซื้อมาผิดเนี่ย ที่จริงอะมันเป็นหูฟังของเด็กนะแล้วผมเนี่ยซื้อมาผิดไง ผมมันก็เท่อยู่นะโมเดลก็ทำเท่นะครับ มันก็เท่อยู่นะผมก็รู้แต่ผมซื้อมาผิดอะ คือว่าอันใหญ่กับอันน้อยเนี่ยต่างไม่ต่างกันเลย อันน้อยเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย240และอันใหญ่อะที่ผมไม่รู้อะ245เพิ่มตังค์มาอีก5 บาทก็ได้อันใหญ่แล้วเนี่ยนะ โอ้โหไม่น่าเลยได้ของเด็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ ยัง cast เกมต่อไปนะครับ เพื่อให้ คุณผู้ชมดูนะครับมันเป็นความฝันไม่ใหญ่นะมันเป็นความฝันเล็กๆของผมเนี่ย ตอนที่ผม ตอนแรกครับผมจะคิดตอนผมจะ cast ไม่ใช่ดิผมจะ cast ตอนผมอยู่ป.5 นะฮะแต่ตอนนั้นน่ะอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยครับตอน มีแต่คอมเครื่องเดียวนะครับคีย์บอร์ดกากๆนะครับหูฟังผมใช้อะไรครับซัมซุงครับ ตอนแรกนะฮะผมใช้ซัมซุงมาประมาณ part 2 part 3เนี่ยผมใช้ซัมซุงนะ มา Minecraft Hardcore เนี่ย พอ part 4ปุ๊บผมใช้หูฟังประมาณ150แล้วแป๊บพี่ผมเอากลับโคราชนะครับแบบ แล้วผมก็ซื้อหูฟังใหม่ ครับ จะ redstone อีกแล้วครับ เยอะจังแล้วนะครับเยอะจัง พี่แง่กูจะพังก่อนนะครับ ปักทอดไปมืด กูเหล็กเยอะว่ะ ต้องการเหล็ก ทำชุดเกราะนะครับ เจ diamond 8 เม็ดก็เป็นอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์นะครับเฮ้ยของเต็มนะ ไม่เต็ม เจ diamond 8 เม็ดนี่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ บอกเลย ไม่เซอร์ไพรส์ว่าจะยังไงแล้วอ้าว pickaxe เตะครับใช้ diamond แทน เราต้องขุดให้หมดครับ diamond นี่พังยากนะครับ เขาบอกว่าให้ทำดาบ diamond เหรอทำไปเลยแล้วกันนะทำไปเลยทำไปเลย ขุดเร็วนะ diamond อ่ะ ขุดเร็วเท่าที่ผมแบบเคยรู้จักมาแล้วนะ คือคุณผู้ชมผมอยากลง mod นั้นอะ mod ดาบหลากสีอะ คุณผู้ชมเคยเห็นปะ mod ดาบหลากสีอะ เท่นะผมว่าเท่ เท่บอกเลย เท่ไม่บอกใครด้วย เท่ไม่มีจะแดกนะครับ เท่นะครับ โอ้ยหลายอย่างนะครับ เท่เท่ไม่มีจะแดก เท่ เท่แล้วไม่มีอะไรกินอะไรเงี้ยเขาว่าไป นี่ครับ เท่เท่ไม่มีอะไรกินนะอะไรเงี้ย หมดแล้ว ผมเบื่อที่จะต้องมานั่งขุดถ่านนะ และแม่งถ่านเนี่ย เจอบ่อยมากนะ ถ่านเนี่ยผมคิดว่าแรกๆแม่งก็สำคัญนะครับหลังๆนี่ไม่ค่อยสำคัญแล้ว น่าจะอุดหมดแล้วนะครับ มันยังผมขี้เกียจอุดอ่ะ แต่ยังไงแม่งก็ต้องอุดอ่ะ ว่าไง ว่าอะไร ซอมบี้มันอาจจะเกิดได้นะ โอ้ย เรือโทษทีครับ ขออภัย อะไรมันจะอุด มันจะขังกูหรือไง ฮะ จะขังกูเหรอ โอเค เอาแค่นี้ใช่ปะไว้แค่นี้ก่อน นะครับ ไม่รู้กี่นาทีมาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจบคลิปข้างบนเลย ไม่รู้กี่นาทีนะครับ ไม่ได้ตั้งเวลาไว้นะครับ จบคลิปข้างล่างดีไหมนะครับ ก็ดีนะครับ จบคลิปข้างล่างเลยกันถือ พี่แอนไดมอนด์ ครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดซับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยว่าผมคือใครนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ